นิทานเรื่องกระรอกน้อยกับต้นไม้แห่งความรู้ ในป่ากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยความลับและความรู้ มีกระรอกน้อย ชื่อว่าสกอต สกอตเป็นกระรอกที่รักการเรียนรู้ และมักจะใช้เวลาวิ่งเล่นและสำรวจป่า เพื่อค้นหาสิ่งใหม่ๆ วันหนึ่ง สกอตได้ยินข่าวจากนกฮูกผู้ฉลาดว่า มีต้นไม้แห่งความรู้ที่สามารถให้คำตอบทุกคำถามอยู่ในป่าลึกได้ สกอตจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาต้นไม้แห่งความรู้ เขาหวังว่าจะสามารถนำความรู้กลับมาช่วยเหลือสัตว์ในป่าให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ สกอตเตรียมตัวอย่างดีและบอกลาครอบครัวและเพื่อนๆ ก่อนที่เขาจะออกเดินทาง การเดินทางไม่ง่ายดาย สกอตต้องเผชิญกับเส้นทางที่เต็มไปด้วยหินแหลมและแม่น้ำที่เชี่ยวกราก เขายังต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งฝนตกหนักและลมแรง แต่สกอตก็ไม่ย่อท้อ เขาใช้ความคล่องแคล่วและความฉลาดในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก วันหนึ่ง ขณะที่สกอตกำลังพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงนกน้อยร้องขอความช่วยเหลือ สกอตวิ่งไปดู พบว่า นกน้อยตกลงมาจากรังและบาดเจ็บ สกอตใช้สมุนไพรที่เขาพกมาในการรักษานกน้อย นกน้อยขอบคุณสกอตและบอกกับเขาว่า เขาจะบินนำทางให้สกอตไปยังต้นไม้แห่งความรู้ นกน้อยจึงบินนำทางสกอตเข้าไปในป่าลึก เมื่อพวกเขามาถึงที่หมาย พวกเขาก็พบว่าต้นไม้แห่งความรู้นั้นตั้งอยู่บนเนินเขาที่สูงและท้าทาย แต่สกอตก็ไม่ย่อท้อ เขาใช้ความแข็งแกร่งและความกล้าหาญในการปีนขึ้นไป เมื่อสกอตถึงยอดเขา เขาพบกับต้นไม้แห่งความรู้ที่ยิ่งใหญ่และสวยงาม ใบของต้นไม้นั้นเปล่งแสงระยิบระยับ สกอตพูดคุยกับต้นไม้และถามคำถามเกี่ยวกับความรู้ และวิธีการช่วยเหลือสัตว์ในป่า ต้นไม้ตอบทุกคำถามด้วยความเมตตา และให้คำแนะนำที่มีคุณค่า สกอตเก็บเกี่ยวความรู้และคำแนะนำจากต้นไม้แห่งความรู้ แล้วก็เริ่มเดินทางกลับ ระหว่างทางกลับ สกอตได้พบกับหมาป่าที่กำลังหาทางออกจากป่าที่มืดมิด สกอตใช้ความรู้ที่ได้จากต้นไม้ในการนำทางหมาป่าออกมาจากป่า หมาป่าขอบคุณสกอตและบอกว่าจะคอยดูแลทางกลับให้สกอตปลอดภัย เมื่อสกอตกลับถึงหมู่บ้าน สัตว์ทุกตัวต่างก็ดีใจและขอบคุณสกอตที่นำความรู้กลับมา ทุกคนในป่าต่างก็ได้รับคำแนะนำและการช่วยเหลือจากสกอต ทำให้ชีวิตในป่าดีขึ้น หมู่บ้านในป่ากว้างใหญ่กลับมามีความสุขและสงบสุขอีกครั้ง สกอตกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน และได้รับการยอมรับในฐานะกระรอกที่ฉลาด และมีจิตใจที่เมตตา สกอตกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน และได้รับการยอมรับในฐานะที่เป็นกระรอกที่มีความฉลาด และมีจิตใจที่เมตตา สกอตตระหนักดีว่าการทำความดีและการแบ่งปันความรู้เพื่อผู้อื่น จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การแสวงหาความรู้และการแบ่งปันที่เราได้เรียนรู้กับผู้อื่น เป็นสิ่งที่มีคุณค่า ความกล้าหาญและการมีจิตใจที่เมตตา จะช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นทุกปัญหาไปได้ และการช่วยเหลือผู้อื่น จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ